เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะฮะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะฮะก็หลังจากที่ทุกคนตามเพจก็น่าจะได้เห็นแล้วว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะฮะนั่นคือเราจะมาลง SBR ที่ได้รับการอัปเดตมาสดๆร้อนๆได้ไม่นานนี้เลยกับ Cat Planet Namek Saga ด้วยทีมตัวฟรีทีมนี้นี่เองนะฮะต้องบอกว่าสำหรับเผื่อใครที่ตัวละครน้อยแต่มีตัวละครที่ทำ EZA ไว้เรียบร้อยแล้วเพราะส่วนใหญ่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวฟรีนั่นเองนะฮะเพราะว่าหลายๆตัวละครอย่างโกคูนาเมกหรือว่าตัว Y เนี่ยมันก็ไม่ได้กลับมาในตู้แล้ว LR เองก็ต้องไปสุ่มหาทั่วไปเพราะฉะนั้นเราจะผ่านได้ยังไงถ้าเราไม่มีตัวละครพวกนั้นแน่นอนนะว่าตัวฟรีเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือทุกคนได้ถ้าตามเพจเราก็จะได้เห็นแล้วว่าเราใช้มันผ่านได้แต่ผมจะมาไขข้อสงสัยและก็เทคนิคและแนะนำแนวทางสำหรับบางคนหรือหลายๆคนทุกๆคนที่ไม่สามารถผ่านได้และขาดตัวละครนั่นเองนะครับว่ามันจะผ่านได้ยังไง เริ่มจากการที่ ขอเสนอตัว lead ที่ผมเอามาใช้ก่อนนะต้องบอกว่าผมเลือกใช้เป็นตัวฟรีหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับทุกคนก็จะมีกันตามนี้ ซาบอนโดโรเลียนะฮะ EZA กันหมดทุกตัวแน่นอนไม่ต้องกลัวนะฮะ lead ก็คือ Space Traveling 77% ส่วนใหญ่ทุกตัวละครที่สามารถนำในแข่งนี้ได้ที่เป็นตัวฟรีจะนำแค่นี้แหละก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากเนาะความเจ๋งที่ผมหยิบมันมานั้นคือถ้าไม้ตายสามารถลด Attack Defense เหรอไม่ใช่ฮะความสามารถของมันคือถ้ามันได้อยู่กับฟรีเซอร์ใน role เดียวกันมันจะมี Attack Defense เพิ่มให้ 70% และยังสามารถ seal ศัตรูใน turn ได้ด้วยฮะถ้ามีฟรีเซอร์ใน turn สำคัญนะว่าเจ้านี่ต้องได้คู่กับฟรีเซอร์ซึ่งไม่ต้องกลัวฮะฟรีเซอร์เนี่ยเราสามารถยืมเพื่อนได้ด้วยนั่นเอง และอีกหนึ่งความเจ๋งของเจ้านี่ก็คือมันสามารถ support ให้กับ Space Traveling ได้ด้วยนั่นเองฮะแล้วมันจะตีทะลุสีเมื่อเจอ Planet Namek Saga ซึ่ง ไอตีทะลุสีเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเราสนใจที่ลด Attack Defense ศัตรูแล้วก็ seal ศัตรูใน turn ได้และก็ support ใน Space Traveling เจ้านี่จะเป็นหนึ่งในคู่หูที่ควรจะเอาไปยืนกับฟรีเซอร์ตัวเพื่อนด้วยนั่นเองเพราะว่ามันสามารถ seal ได้ลด Attack Defense ได้มันจะส่งผลให้ฟรีเนี่ยแข็งแกร่งไปด้วยแล้วตัวมันเองก็จะสามารถเล่นได้ง่ายมากขึ้นด้วยนั่นเอง ตัวต่อมานะฮะก็คือกินิวเนี่ยความแข็งแกร่งของมันเลยไม่มีอะไรมากฮะนั่นก็คือเมื่อมันเจอศัตรู2ตัวขึ้นไปมันจะสามารถ reduce damage ได้ถึง 50% อ้าวแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเราเจอกับฟรีเซอร์ตัวเดียวนี่เราจะไปทำยังไงล่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ reduce damage ใช่ไหมแต่ความเจ๋งของเจ้านี่คือถ้าไม้ตายของมันสามารถ seal ได้ฮะเห็นแล้วไหมฮะว่าความเจ๋งของมันคือการ seal ท่าไม้ตายส่งผลให้เราไม่โดนท่าไม้ตายเองยิ่งเราเจอฟรีเนี่ยฟรีมีตัวเดียวเราการันตีได้เลยว่า turn นี้เรา seal turn หน้าเราก็เอาซาบอนโดโรเดีย seal ซ้ำเข้าไปอีกในแต่ละรอบเนี่ยเราก็ seal stun อะไรก็ได้ก็ผ่านฟรีได้อย่างสบายกีนิวเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครสำคัญมากเพราะว่ามันต้องยืนเป็นตัวหลักเพราะว่าใน SBR ใน stage 1กับ2เนี่ยเราเจอศัตรู2ตัวอยู่แล้วเจ้านี่จะเป็นสุดยอดแทงให้ทุกคนเลยรวมกับ item มันยืนได้อย่างฉลุยแน่นอนฮะ ตัวต่อมารีคูมนะเจ้านี่ไม่มีอะไรมากครับเป็นแค่ tank กับ damage ตามปกติเพราะว่าความสามารถของเจ้านี่คือจะการ์ดออแต่ว่าถ้ามันไม่ติดเนี่ยมันก็อาจจะยืนไม่ค่อยไหวแต่ถ้ามันติดการ์ดปุ๊บมันจะแข็งแกร่งมากๆเพราะว่ามันจะถึกมากๆเลยแล้วก็เป็นตัวอีกหนึ่ง damage ที่ดีก็ไม่มีอะไรครับหน้าที่หลักก็คือไว้ตีตัวสีม่วงนั่นเอง เกาโดหรือกรูโดนะฮะต้องบอกว่าเจ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ดีมากๆในการเลือกหยิบเอามาใช้สำหรับทีมนี้เพราะว่ากูโดเนี่ยมันมีไม้ตายที่สามารถ stun ได้ซึ่งเป็นโอกาสสูงเลยนะ high chance ก็คือ 50% อาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ก็อย่างน้อยก็คือการที่ติด stun ในด่านเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีเสมอเพราะ SBR เนี่ยการ stun เป็นอะไรที่สำคัญอยู่แล้ว อีกหนึ่งความสามารถที่เจ๋งมากๆของกูโดนั้นก็คือสามารถลด Attack Defense ศัตรูได้อีก2 turn ก็คือ turn นี้กับ turn ถัดไปแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้อะไรมากความสำคัญของกูโดเนี่ยมันอยู่ที่การ stun ล้วนๆนะฮะ จิสหรือจิสึนะต้องบอกว่าเจ้านี่เป็นตัวละครที่ผมเน้นย้ำมาตั้งแต่สมัยตอนที่มันได้ EZA สดๆเลยว่าจะเป็นด่าน Epic Battle หรือครั้งที่แล้วที่ผมใช้ผมก็ใช้มันด้วย ก็จะขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าความสามารถที่สำคัญที่สุดของเจ้านี่ก็คือการมองเห็นท่าไม้ตายและการ support นั่นเองนะฮะเพราะเราก็แน่นอนว่าการเห็นท่าไม้ตายเนี่ยมันก็ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นแม้ว่าในคลิปที่แล้วเราจะเห็นไม้ตายแล้วเราเอาตัวไปรับแล้วเราจะตายก็เถอะ <laughs> อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสอย่างน้อยก็คือเรามองเห็นท่าไม้ตายก็เป็นอะไรที่ดีเสมอเราจะได้เตรียมตัวทั้ง item แล้วว่าตัวละครที่ไปรับได้ด้วยนั่นเอง ส่วนบาเตอร์หรือบาตานะเจ้านี่มีความสามารถในเรื่องท่าไม้ตายก็คือ damage นิดๆหน่อยๆแหละ damage กุ้มกิ่มแต่ยืนตัวแรกก็มีหลบยืนตัวหลังก็มีโอกาสเบิ้ลก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเจ้าบาเตอร์หรือบาตานะ อ่ะอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะทีนี้ก็ถึงแผนที่เราจะเอามาใช้กันนั่นก็คือฟรีเซอร์เนี่ยตัวเพื่อนที่เรายืมเนี่ยแน่นอนว่ามันคือตัวแบกที่เราจะมาใช้แน่นอนเพราะฉะนั้นเจ้านี่ควรจะต้องโผล่มาแล้วได้คู่กับซาบอนโดเรียเพื่อให้ซาบอนโดเรียมีความสามารถ passive ที่ครบกินิวจะต้องเป็นตัวหลักส่วนไอ้เจ้า4ตัวที่เหลือเนี่ยสามารถเลือกสลับได้ตามตำแหน่งแล้วก็ตามสถานการณ์ที่เจอได้เลยนะฮะส่วน item ก็จะเป็น item ที่ผมใช้ตลอดใน SBR แล้วก็จะเป็นวิสแล้วก็อิคารัสหมายเลข8แล้วก็ Princess Snake ไปก็อธิบายพอสังเขปเล็กๆน้อยๆประมาณนี้สำหรับแผนข้างต้นและเดี๋ยวไปรู้วิธีการเล่นกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ EZA ตัวละครที่ดีมากๆนะเพราะว่าเป็นตัวฟรีก็สามารถผ่านได้ถือว่า roll ที่เราต้องการเนี่ยออกมาได้ดีแบบดีมากๆเห็นไหมครับว่ามีฟรีเซอร์กับซาบอนโดเรียออกมาและยังมีจิสึออกมาด้วยส่งผลให้ได้ support แล้วก็มองเห็นท่าไม้ตายด้วยเราก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ต้องบอกอีกอย่างนะครับว่าข้อเสียของสิ่งนี้ก็คือ มันมีลิงก์ที่แย่มากครับเห็นไหมว่าฟรีเซอร์มีลิงก์แค่นี้เองแต่ไม่ต้องกลัวฮะด้วยความแข็งแกร่งอะไรมากมายแล้วเราสามารถผ่านไปได้และเราเห็นไหมฮะว่าจิสึมันมองไม้ตายให้เราทำให้เราเห็นว่าโดโรเรียเนี่ยมันจะยิงไม้ตายใส่เราแต่ความเจ๋งของซาบอนโดโรเรียเนี่ยเดี๋ยวกด item ก่อนมันสามารถ seal ได้จำได้ไหมฮะว่าถ้ามันเจอฟรีเซอร์เนี่ยมันจะ seal ได้เพราะฉะนั้นเราก็ seal โดโรเรียไปสิเห็นไหมว่ามันเจ๋งแค่ไหนกับการมองเห็นท่าไม้ตายเราก็จะให้จิสึตีตรงนี้ไปฟรีเซอร์เนี่ยสบายครับยิ่งหาคือเราไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่ตัวละครน้อยนะเพราะว่าฟรีเซอร์ส่วนใหญ่ที่เราจะยืมเนี่ยเราสามารถหาตัวละครได้จนกว่าจะถูกใจไม่ว่าจะเป็นปลดแล้วยังไม่ปลดอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกท่านถูกใจได้เลยแต่แนะนำว่าหาที่มันปลดเยอะมันก็จะดีหน่อยเพราะว่า damage มันก็จะมหาศาลด้วยนั่นเอง อันนี้น่าเสียดายนะเพราะว่ามันไม่ตีดักหน้าเราถ้ามันตีดักหน้าเราสักทีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยฟรีเราก็จะได้เบิ้ลแบบแรงๆด้วย นะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าด้วยความที่ว่าเราเล่นเป็นทีมฟรีกันล้วนๆขนาดนี้ damage มันจะไม่หวือหวาเลยเพราะว่าตัวละครที่ damage หนักที่สุดมันตกที่ฟรีเซอร์ตัวเดียวเลยนะฮะเพราะว่า damage มัน3ล้านกว่าๆอย่างเงี้ยส่วนกินิวเนี่ยประมาณ 2-3 ล้านคือตัวละครส่วนใหญ่ในทีมมันก็ damage นี่แหละก็ต้องเข้าใจว่าตัวฟรีทั้งนั้นนะ เราจะให้บาตะเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวจะให้เจ้านี่ซิลไปก่อน แล้วเราก็จะให้เกาโดะเนี่ยไป seal stun ที่โดโดเรียถ้า seal กับ stun ติดนะ เราจะพยายามฆ่าเจ้าซาบอนก่อนละกัน ไม่ต้องกลัวนะตอนนี้เราไม่เห็นไม้ตายแต่ถ้ามันยิงไม้ตายใส่มาเนี่ยเราก็สบายเพราะกินิวเนี่ย นี่โชว์เลยหมูตู้นะครับเพราะว่าการลด damage 50% บวกกับ item อิคารัสหรือวิสเข้าไปเนี่ยทำให้มันสามารถแทงได้อย่างสบายมากติดคีด้วยดีมาก เห็นไหมฮะ damage ไม่ได้หวือหวานะแต่ก็ น่าชื่นชมนะ กรูโดขอแหละ stun ถ้า stun ได้ก็จะสบายเลยไม่ stun นะ น่าเสียดายน่าเสียดายน่าเสียดาย เบิ้ลไหมโอเคเบิ้ลทำไมตายก็อันนี้น่าจะเป็นเบิ้ลจาก passive หรือโพนี่เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าตัวละครมันถ้ายืนตัวเนี้ยมันสามารถเบิ้ลได้อีกไง ตอนนี้ซาบอนก็โดนซิลท่าไม้ตายไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเราจะให้ฟรีตีแบบ น่าเสียดายให้ฟรีไม่ได้ท่าใหญ่นะ เราก็จะให้ฟรีตีไปแล้วก็ให้ลด damage ให้ลดกับซิลไปที่ตอนนี้ซิล2 turn โอเคทั้งนั้นก็สบายหน่อย เราก็จะไปแบบนี้แหละ แล้วก็รีคูม อ๋อสำคัญนะผมลืมพูดไปเลยนะฮะว่า Dokkan Mode นะฮะอย่าลืมว่าสำคัญมากๆว่าเลี้ยง Dokkan Mode ดีๆให้ฟลีตเป็นตัวยิงในตอนจบเนี่ยจะเป็นอะไรที่สบายมากเพราะว่าฟลีต full power เนี่ยมันชนะทางกับฟลีตตัวสุดท้ายนั่นเองนะฮะ การันตีเบิ้ลถ้าไม่ตายไปเพราะว่าเราโดนตีดักหน้า3ล้านทำ damage มหาศาลเวอร์วังอลังการ 2-3 ทีก็น่าจะตายแล้ว ถ้าซาบอนตายเลยเนี่ยจะสบายมากๆแล้ว โอเคซาบอนตายแล้ว โดโรเรียทีนี้เราก็ไม่ต้องใช้ item อย่าลืมนะตอนนี้ไม่ได้ใช้ item นะเพราะว่าตอนนี้ศัตรูมันโดนซิล2 turn เลย ซิลอีก ตีเลยตี 10,000ยังเริ่มตีต้องตีเบาลงมาเยอะแล้วนะ ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวฟรีอย่างที่บอกนะฮะ ไม่คีฮะ เห็นไหมว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือ damage ล้วนๆเราไม่มี damage เราจะเก็บเราจะเอาจิสไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะต้องพึ่งบารมีการมองเห็นท่าไม้ตายของท่านจิสึของเราซะหน่อยละ น่าจะตายใน turn นี้แหละแต่เพราะว่าตอนนี้กีนิวเราไม่สามารถแทงได้ด้วยนะเพราะว่ากีนิวมันเหลือศัตรูแค่ตัวเดียวเราก็พลาดไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะจิสแรงใช้ได้และก็จะถึกขึ้นมาอีกแล้วก็ตีแรงขึ้นมาด้วยเพราะว่าจิสเมื่อยิงท่าไม้ตายข้างหน้าเนี่ยจะทำให้ตัวข้างหลังเนี่ยมี attack defense เพิ่มขึ้นด้วย กูโด โอเคผ่าน stage 1ไปอย่างแบบชิวๆนะเพราะว่าเราใช้ item แค่ชิ้นเดียวแต่เมื่อมาตรงเนี้ยเราอาจจะต้องผสม item สักหน่อยแล้วเพื่อความปลอดภัยนิดหนึ่งนะ ผมก็จะใช้เป็นอีคารัสแล้วก็ผสมกับ Princess Snake แล้วกันเพื่อให้ turn นี้มันปลอดภัยมากที่สุด ผมอยากให้ฟีดได้ตีหลายทีด้วย ฟีดจะได้ยิงท่าใหญ่ไหมไม่โอเคไม่เป็นไร เราจะซิลไปที่เจ้านี่เพราะว่าอย่างน้อยก็คือปลอดภัยกับโลตัวเองไว้ก่อน หมอนี่ก็ให้ตีตรงนี้แหละเก็บไปเลย5ลูกเบิ่มๆหน่อๆเจ้าบาตะเนี่ยผมก็ลืมพูดนะแต่จริงๆผมเคยพูดมาใน Epic Battle ครั้งก่อนแล้วว่ายิ่งเก็บบอลเยอะบาตะก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมาด้วย ปลายฟีด3ล้าน damage แบบกุ้มกลิ่ม แต่ติดคีดอกเดียวตายไปเลยจิสึจริงๆกีนิวนี่ถ้าเบิ้ลซ้ำอีกทีจะดีมากเพราะปัญหาความเจ๋งจริงๆไม่ใช่ปัญหาที่ต้องบอกว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าเรายืมเพื่อน 100% นะฮะแบบแข็งแกร่งสุดๆเบิ้ลอีกเพื่อนต้องอัพเบิ้ลนำนี่อย่าง <laughs> แต่ถ้าติดคีก็จะสบายกว่านี้นะเพราะว่าถ้าติดคีมันก็จะตายไว เห็นไหมฮะว่าฟีดเนี่ยมันเป็นตัวแบกเรื่อง damage มากขนาดไหน โอเคได้ไปอีกติสนึง เราจะลุมเจ้ากีนิวเอาให้แบบเอาให้ล่วงไปเลยนะถ้ากีนิวมันตายได้นะ อุ้ยติดคีด้วยแปลว่ากีนิวน่าจะตายพอดีแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวบาตะก็น่าจะตีให้มันตายพอดี1.2 ล้านนะ damage แบบกุ้มกลิ่มน่ารักโอเคตายเอ้ยโดนเหมือนกันว่าตัวหน้าตาเหมือนกันเลย <laughs> ร้ายกาจ โอเคมาดูซิว่ามีไม้ตายไหมโอเคมีไม้ตายตรงกลางเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าจิสึเนี่ยตอนนี้มันสามารถทนได้แล้ว เราจะเอาจิสไว้ตรงนี้แหละแล้วก็ตรงนี้ ให้รีคูมตีไปที่เกาโดะแล้วกันเนาะ มันไม่ได้ท่าใหญ่ให้ฟรีตรงนู้นเลยฮะน่าเสียดาย ไปขอแรงๆที่เราต้องรีบฆ่ากูโดะก่อนนะเพราะอย่างน้อยคือฟรีเราแพ้ทางกูโดะด้วยแหละ ตอนนี้กูโดะก็โดนซิลไปละ จัดไป จริงๆเราเอากินิวมารับก็ได้นะแล้วก็ให้จิสมาไว้ตรงข้างหน้าเพราะอย่างน้อยคือตัวหลังๆก็จะตีแรงแล้วก็อึดถึกทนมากขึ้นด้วยเอ๊ะพลาดเหมือนกันเนี่ย โอ้ เห็นไหมฮะว่ามันตีแรงนะฮะ <laughs> โอเคเราจะใช้หมายเลข8นะแล้วก็พยายามฆ่าให้ได้มากที่สุดตอนนี้ตัวละครที่สำคัญในการจะ เชือดให้ได้มากที่สุดคงจะต้องเป็นรีคูม เพราะว่ารีคูมเนี่ยมันน่ารำคาญนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเราก็ซิลรีคูมไปเพราะว่าบาตะเนี่ยน่าจะทำอะไรกับเจ้า ซาบอนโดเรียไม่ได้เท่าไหร่ ตีมา ฟรีตอนนี้ก็จะได้เบิ้ลไม้ตาย ไม่มีกรูโดตีตรงนี้ก็สบายหน่อย ไปเลยฟรีเซอร์ ข้อเสียอีกหนึ่งข้อเสียนะผมก็ลืมพูดเหมือนกันว่าฟรีเซอร์เนี่ยมันไม่ได้ยิงท่าใหญ่ โอเค เก็บรีคูมไปได้แบบสวยสดและงดงาม ผมลืมดู Dokkan Mode <laughs> ได้แล้ว อีกสักทีไหมตัวเพื่อนโอ้เจ็บเจ็บแบบเจ็บมาก แล้วก็ซิลไปโอเคตายเลย เอ้าเบิ้ลด้วยแจมเลยไม่ตายนี่หว่าโถ่เหลือทำไมวะ โอเคตาย มากรูโดก็ต้องเจอกรูโดสิวะกรูโดก็จะตายพอดี ติด stun มา stun ตอนนี้เนี่ยต้องลงตั้งนานไม่ stun ด้วยนะ โอ้ดูเหมือนว่าเราอาจจะไม่ได้ Dokkan Mode ไหมเนี่ยเพราะว่า Dokkan Mode เราเพิ่งมาได้แว็บหนึ่งเราต้องรีบเก็บบอลสีเพื่อให้ Dokkan Mode ทำงานอย่างรวดเร็วแล้ว โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม้ตายอยู่ตรงนู้นโอเคเราจะกดเป็นอิคารัส แล้วก็เอาบาตะมาไว้ข้างหน้าก็ได้นะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าได้ลิงก์คู่กับจิสได้ดีมากๆอ๋อตรงนั้นได้ไม่กี่ลูกถ้าเราเก็บตรงนี้โอเคอย่างเงี้ย เพราะยังไงเนี่ยตอนเนี้ยมันก็จะโดนซีลอยู่แล้วเพราะนั้นเก็บบอลตรงนี้ไปเลยดีๆ จิสนี่ตอนนี้ผมว่าผมจะเอาออกนะจะเอาบาตะมายืนใช้ยืนใน role หลักแหละแต่กีนิวเนี่ยผมต้องให้ยืนใน role อย่างนี้ตลอดเลยเพราะว่าต้องการให้มันซีลทำให้ตายศัตรู เห็นไหมตอนนี้ฟรีโดนซีลแล้วฟรีก็จะไม่สามารถยิงไม่ตายใส่เราได้ละ บาตะก็ยิงไปถึงแม้ damage จะกุ้มกลิ่มนะแต่โอ้โหถึงจะบอกว่ากุ้มกลิ่มเบิ้ลได้โอเค ชนะทางนะบาตะถือว่าเป็นอะไรที่ติดคิดด้วยเบิ้ล3ทีนะแปลว่าเมื่อกี้เนี่ยเบิ้ลจาก passive skill ของเขาที่เขายืน role 2 role 3ถ้าในทีมกินิวเนี่ยเขาจะสามารถเบิ้ลทำให้ตายได้อีกทีหนึ่งแล้วก็เบิ้ลจากโพด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่ามันก็จะยิ่ง stack แล้วมันก็จะยิ่งยืนได้สบายมากๆจิสึไป ถ้าเบิ้ลไปไม้ตายจะดีมากเลย ตอนนี้ก็ฟรีก็มาได้ประมาณเกือบระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้โดนลด Attack Defense เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะได้ลด Attack Defense มาแล้ว ก็ยังคงไม่ได้ท่าใหญ่นะ โอเคเราจะไปแบบนี้แล้วเราก็จะกดไอเทมไปเลยแล้วกันนะ อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เอารีคูมารับตรงนู้นนะก็เพราะว่าเราต้องการซีลแล้วลด Attack Defense ศัตรูนั่นเองนะ โอเคใกล้ได้ Dokkan Mode แล้วถ้ารอบหน้าไม่อะไรมากเราก็จะ Dokkan Mode ในตอนที่เราเจอกับฟีดรอบหน้าพอดีด้วย ชนะทางแล้วก็เบิ้ล damage เขาบอกแล้วว่าฟีดเพื่อนเนี่ยเป็นตัวแบกเราแค่จัดตัวละครมาเพื่อยื้อให้ฟีดเพื่อนของเรานั้นแบกเรานั่นเองนะฮะ ตัวเพื่อนนี่มันดีจริงๆเลยยิ่งหาเพื่อนปลดเยอะๆนะยิ่งดีแต่ยิ่งมีเป็นของตัวเองเนี่ยจะดีที่สุดแต่แบบก็คงจะอีกนานนะกว่ามันจะกลับมาก็ช่วง7ปีเลยแต่กว่าจะตอนนั้นนะใครจะอยากได้ฟีดว่าถ้า7ปีมาอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็อยากได้ลิงแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้ศัตรูของเราก็โดนลด Attack Defense ไปละก็จะตีเบาลงมาติดนึง รีคูมโอเคดีที่ติดคิ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโอเคฟีด ตอนนี้ก็ประมาณนี้เราก็จะให้บาตะยืนข้างหน้าไปเลยเพราะถ้าบาตะหลบได้ก็สบายเราก็จะกดวิสไปด้วยเลยเราใช้ไอเทมแบบไม่ต้องงกแล้วฮะตอนนี้คือเราเล่นให้แบบปลอดภัยที่สุดรอบหน้าเราได้ Dokkan Mode แน่นอนแล้ว เดี๋ยวดูบาตะหลบนะฮะบาตะจะหลบเลยโอกาสหลบ high chance หลบแบบสูงโคตรๆ 50% หลบแบบว่าโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะ4ทีหลบไป1ทีนะฮะเก่งอย่างกับ UI กันเลยทีเดียวเจ๋งยิ่งกว่าดิสโปก็คงจะต้องเป็น UI นี่แหละ <laughs> ไม่ใช่มันพูดทำไมเกริ่นทำไม โอเคซิลไปแล้ว รอบหน้า Dokkan Mode เราก็จะชนะแบบหมู่ตู้นะเราก็จะผ่านได้แบบสบายๆนะฮะสำหรับคนที่ตัวละครน้อยก็ไม่ต้องกลัวนะฮะแล้วก็เล่นตามเทคนิคแบบที่ผมแนะนำไปก็สามารถผ่านได้ด้วยเช่นกัน เอ้ยเดี๋ยวเอา stun ด้วยเอาโอเคสบายแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะปิดเกมกันแบบสวยๆด้วย Dokkan Mode เลยก็แล้วกันเนาะ โอเคนะฮะก็ไม่โดนตีก่อนนะเพราะว่ากรูโดะมัน stun ให้เราพอดีเลยก็เราก็จะปิดกันแบบว่าเวอร์วังและอลังการด้วยฟีดได้ยิงท่าไม้ตายใหญ่ครั้งแรกใน SBR รอบนี้เลย4.3 ล้านนะฮะ damage จาก support 2ตัวแม้ว่าจะไม่ได้มีคู่ลิงก์ที่ดีหรือจะไม่ได้ยิงท่าไม้ตายใหญ่แต่ก็สามารถเอามาใช้ผ่านได้ ถ้าคุณเข้าใจตัวละครแล้วก็มีเทคนิคหรือถ้าไม่ยังไม่เข้าใจก็ดูคลิปผมอีกรอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับเทคนิคต่างๆเนี่ยผมหามาให้เรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะช่วงนี้มันว่างนะเพราะว่าเราตื่นเต้นกัน7ปีเราก็เลยต้องหาอะไรทำกันให้สนุกสนานกันระหว่างรออีกตั้ง5เดือน8ล้าน damage นะครับปิดไปกับ Planet Namek Saga โดยฉบับตัวฟรีล้วนๆและเทคนิคน่ารักกุ้มกิ่มที่ใช้ในการผ่านสำหรับคนที่ตัวละครน้อยหรือคนที่ตัวละครเยอะก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม เข้าสู่หน้าสรุปทีมกันเลยดีกว่าว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีกันนะฮะใช้เวลาไปทั้งหมด 11 นาที 11 วินาทีจุด8เสี้ยววินาทีนิดหนึ่งด้วยนะฮะก็สรุปกันไปเลยว่าสั้นๆว่ามันก็สามารถผ่านได้เพราะว่าตัวละครฟรีของ Planet Namek Saga เนี่ยพวกกินิวเนี่ยมัน EZA มาได้เก่งมากซาบอนโดโรเรียเองก็อย่าไปดูถูกมันมันก็แข็งแกร่งด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะถ้ามีเทคนิคอะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาจัดให้ทุกคนดูกันแน่นอนครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ